สวัสดีค่ะ ค่ะกิจกรรมแรกนะคะเราจะ ท่องกลอนนะคะบ้านหลังสวยนะคะเด็กๆพร้อมนะคะลูกเตรียมทำค่ะฉันมีบ้านหลังสวยมีประตูด้วย มีเด็กเล็กๆนั่งอยู่ มีมา ทั้งหมด เอานับค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เยี่ยมมากค่ะปรบมือให้กับตัวเอง นะคะ ต่อไปเป็นเพลงค่ะหากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือกัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขไม่มีทุกข์ใดๆทุกสิ่งจะประวิงสิ่งใดกันเราจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงส่งรอยยิ้ม หากว่าเรากำลังสบายจงส่งรอยยิ้ม ยิ้มหวานทุกคนเลยหากว่าเรากำลังมีสุขไม่มีทุกข์ใดๆทุกสิ่งจะประวิงสิ่งใดกันเราจงส่งรอยยิ้ม ต่อไปรอยยิ้มต่อไปค่ะขอเสียงนิดนึงหากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะดัง หากว่าเรากำลังสบายจงหัวเราะดัง หากว่าเรากำลังมีสุขไม่มีทุกข์ใดๆทุกสิ่งจะประวิงสิ่งใดกันเราจงหัวเราะดัง เดี๋ยวเรามาเล่นจ๊ะเอ๋กับคุณพ่อคุณแม่กัน นะคะ ปิดหู ปิดหูหูอยู่ตรงไหนคะหูปิดหูหูค่ะหู หูลูกหู ปิดตาค่ะปิดตา ซีเรามาจ๊ะเอ๋ โอลาชา โอลาเก มาเล่นจ๊ะเอ๋ปิดหูปิดตา จ๊ะเอ๋ นะคะ ค่ะกิจกรรมต่อไปนะคะจะจำแนกภาชนะ นะคะเด็กๆคะถังใบนี้ใส่อะไรเอ่ย ใส่ถ่านนะคะ ถังใบนี้ใส่อะไรเอ่ยแก้วน้ำนะคะถังใบนี้ใส่อะไรเอ่ย ช้อนส้อม ฟังนะว่าครูพันจะเรียกใครนะคะเด็กๆน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นเด็กๆใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก เพื่อนเพื่อนน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นเพื่อนเพื่อนใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก เพื่อนเพื่อนน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นเพื่อนเพื่อนใจเย็นๆเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักลมพัดซอแซกออมกอเกวนหยิบถาดมาจัดจำแนกลงในถังให้ถูกต้องค่ะ ออมขาลมพัดแล้วลูก เพื่อนเพื่อนน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นเพื่อนเพื่อนใจเย็นเย็นเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก เพื่อนเพื่อนน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นเพื่อนเพื่อนใจเย็นเย็นเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก เพื่อนเพื่อนน่ารักคึกคักเวลาลงเล่น เพื่อนเพื่อนใจเย็นเย็นเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก เพื่อนเพื่อนน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นเพื่อนเพื่อนใจเย็นเย็นเวลาลงเล่นน่ารักน่ารัก โอ้โหเยี่ยมมากเลยไม่มีเสียงเลย ออมขาเพลงเชียร์หยุดใช่ไหมคะลูก ออมน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นออมใจเย็นเย็นเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักอ้าวต่อไปลมพัดพอพีมอมินนี่บอบีบีค่ะ อ้าวมาเลยค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆแต่ละคนวางถาดวางช้อนวางแก้วไม่มีเสียงเลยเดี๋ยวเราลองฟังกลุ่มนี้นะว่ากลุ่มนี้มีเสียงไหม นะคะร้องเพลงเชียร์เพื่อนหน่อยเพื่อนเพื่อนน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นเพื่อนเพื่อนใจเย็นเย็นเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักเพื่อนเพื่อนน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นเพื่อนเพื่อนใจเย็นเย็นเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักฟังเสียงนะฟังเสียงนะมีเสียงไหมอ่ะตบมือหน่อยเยี่ยมมากค่ะ ขอข้าวหอมพร้อมไหมคะลูกเหลือกลุ่มสุดท้ายแล้วนะคะ ต่อไป ลมพัดนอนะคะบอเบนปอปุนค่ะลุกขึ้นหยิบถาดมาจัดจำแนกใส่ในถังค่ะ ปอปุนหยิบเลยค่ะ เดินเลยครับ บอเบนเดินเลยครับบอเบน เพื่อนเพื่อนน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นเพื่อนเพื่อนใจเย็นเย็นเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักเพื่อนเพื่อนน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นเพื่อนเพื่อนใจเย็นเย็นเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักเพื่อนเพื่อนน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นเพื่อนเพื่อนใจเย็นเย็นเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักเพื่อนเพื่อนน่ารักคึกคักเวลาลงเล่นเพื่อนเพื่อนใจเย็นเย็นเวลาลงเล่นน่ารักน่ารักขอกำลังใจหน่อยค่ะคุณปุ๊กขอกำลังใจให้ปูนหน่อย
<laughs>
ปุ๊กตาช่วยหน่อยค่ะ ขอกำลังใจหน่อยค่ะ
เขิน
ตุ๊กช่วยหน่อยช่วยหน่อยค่ะ เอาสองคนช่วยกันสองคนช่วยกันสองคนช่วยกัน
<laughs> โอเค
ถ่ายอีกใบหนึ่งอีกใบหนึ่งคุณ
เอา
ยังดี อันนี้
<laughs> เลี้ยวกันเนอะ <laughs> โอเค
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ